เอาแล้วครับจังหวะนี้จะได้เห็นศึกหรือเปล่าแต่นกมากัดเราสวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะเย้ แล้ววันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะพาน้องๆนะคะไปเอาชีวิตรอดกันในโลกไดโนเสาร์ค่ะ อุ้ยทุกคนดูดิข้างหลังมีไดโนเสาร์อยู่หนึ่งตัวตรงนั้นอุ้ย เฮ้ยแล้วก็ด้านซ้ายเหมือนจะมีหรือเปล่าตัวสีเหลืองๆแล้วทุกคนเห็นฟันไหมเห็นฟันมันไหมดูดิโอ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะทุกคนเหมือนว่าเรานะคะจะโดนเอามาทิ้งในเกาะที่มีแต่ไดโนเสาร์นะคะทุกคนแล้วตรงนี้น่าจะเป็นฐานทัพของเรานั่นเองนะคะดูดิอุ้ยมีเตียงนอนนะคะแล้วก็มีกล่องอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนอู้ มีดาบ iron ด้วยค่ะทุกคน sharpness 2เลยนะคะแล้วก็มีหนังสือให้เราอ่านด้วยขออ่านก่อนละกันนะคะเขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่โลกไดโนเสาร์นั่นเองนะคะเขาบอกว่าที่นี่นะคะจะมีไดโนเสาร์แบบมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนแล้วเขาบอกว่าเรานะคะสามารถ tame น้องได้นั่นเองนะคะหรือว่าจับน้องหรือว่าเลี้ยงน้องนั่นเองนะคะโดยการใช้เนื้อนะคะในการ tame ไดโนเสาร์ที่กินเนื้อนั่นเองนะคะส่วนไดโนเสาร์ที่กินพืชนะคะใช้เบอร์รี่แครอทแล้วก็แอปเปิลนั่นเองค่ะหลังจากที่เรา tame น้องได้นะคะเราสามารถที่จะขี่น้องได้ด้วยนะคะทุกคนโดยการใช้ saddle นั่นเองค่ะอ๋อ saddle นะคะวิธีการ craft ก็คือใช้ saddle แล้วก็หนังของไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ หูยดีเลยดีอย่างเงี้ยทุกคนนี่ไงเป็นไดโนเสาร์ saddle นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเขียวๆแบบนี้นะทุกคนเก็บมาก่อนครับมีแอปเปิลทองให้ด้วยแล้วก็มีอาหารให้เรานะคะมี iron มีเนื้อเผาให้เรานั่นเองนะคะเอ๊ะแต่พี่ไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้แบบเนื้อสดหรือว่าเนื้อเผาในการ tame น้องได้นะคะไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็มีจี๊ปด้วยค่ะทุกคนจี๊ปนี่คืออะไรอะรถปะ ใช่รถไหมจี๊ปถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรถนะคะทุกคนน่าจะมีรถให้เราด้วยนะโอเคเราขอ นี่ไว้ประมาณนี้ค่ะทุกคนเอาแอปเปิลทองไว้ใกล้เราที่สุดนะทุกคน <laughs> เพื่อเกิดแบบเหตุไม่คาดคิดขึ้นมานะคะโอเคว้ายไดโนเสาร์ตัวแรกมันจะยิงพี่ขวัญแล้วไม่ใช่นะไม่ใช่ไดโนเสาร์ทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่ไปละฮะเราจะออกสำรวจโลกครับทุกคนหาไดโนเสาร์กันเฮ้ยตัวนี้น่าจะเป็นลูกตุ้มนะคะเป็นตัวกินพืชนะคะทุกคนน้องก็เลยไม่กัดพี่นั่นเองนะเอ้ยน่ารักดูจีอุ้ย น่าสนใจนะทุกคนซึ่งเรามีอัน2อันนะคะพี่คิดว่าอาจจะ tame ตัวกินพืช1ตัวแล้วก็ตัวกินเนื้ออีก1ตัวนั่นเองนะคะน่าจะโอเคเนาะเราจะได้แบบว่ามี2ตัวเลยอะตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวกินพืชนะคะน้องน่ารักกระดูจีห้าจุ๊บ <laughs> ว้าย เอ้า น้องกัดพี่ทำไมอะพี่แค่จุ๊บเองอะไปจุ๊บไม่ได้ไงขอจุ๊บได้ไหมรอบนี้ให้จุ๊บรอบนี้ให้จุ๊บอารมณ์ดี <laughs> รอบเมื่อกี้คือไม่ให้จุ๊บอารมณ์ไม่ดีนะโอเคหุยตัวสีแดงนั่นคือตัวอะไรอะ คาโนเหรอน่าจะคาโนโอ้โห ทุกคนไอตัวนี้มันทีเร็กแน่นอนแน่นอนไหนขอเดินมาดูใกล้ๆก่อนทีเร็กก็เปล่าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้านายคือทีเร็กใช่ไหม ดูจากฟันของนายแล้วฟันแบบนี้แหลมๆคมๆแบบนี้นายคือทีเร็กแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะนายฉันขอ tame นายได้ไหมนายกินเนื้อไหมอะ tame ยังไงก่อนโยนออกไปเหรอ โยนออกไปเหรอน้องก็ไม่กินนะทุกคนน้องหยิง น้องหยิงคลิกขวาที่น้องก็ไม่ได้ทำไงทุกคนแล้ว tame น้องยังไงอ่ะอาจจะต้องเป็นเนื้อดิบค่ะทุกคนไม่ใช่เนื้อสุกนะคะเฮ้ยทำไมน้องดูเงอะเงอะงะงะ น้องเอ้ยโอ้โอ้โอ้กัดแรงมากกัดแรงมากอ๋อน้องอาจจะแบบว่าติดต้นไม้ทุกคนมันก็เลยแบบอาจจะดูแบบ เงอะเงอะงักนิดนึงนะแต่ว่าน้องกัดเจ็บมาก น้องจะทำให้ตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้ตัวอะไรอ่ะเดี๋ยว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 ไอตัวนี้ตัวเล็กๆอะทุกคน มันชื่ออะไรนะมันตัวเล็กๆแบบมันจะมีฝูงมันเยอะๆอะต้องแบบฝูงเยอะๆอะทุกคนมากันเยอะๆแล้วแบบกัดแล้วติดพิษอะถ้าจะไม่ผิดนะตัวเนี้ยไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่ raptor นะตัวนี้ไม่น่าจะใช่ raptor นะทุกคนมันจะกัดเราปะเนี่ยแต่ตัวนี้จริงๆมันกัดแล้วมันติดพิษนะคะทุกคนไปดีกว่าว้ายตัวนี้นี่น่าจะเป็นคาโนแต่ดูหน้าตาก็คล้ายๆทีเล็กอยู่นะแต่ว่ามีเขาก็คือคาโนอะทุกคนคาโนนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น raptor เปล่าเฮ้ยตัวอะไรน่ะโอ้โหตรงนี้มีน้ำเขาดูสร้างแบบได้แบบ สวยงามอยู่นะครับทุกคนเฮ้ยตัวนี้ raptor เป่ามือแบบนี้ก็เหมือนจะเป็น raptor เปล่ายังไงน้องน้องกินพืชหรือกินเนื้อน้องน่าจะกินพืชนะคะทุกคนตอนนี้ไม่น่าจะใช่ raptor นะหน้าตาดูแปลกหน้าตาดูแปลกนิดนึงอ๋อไม่ใช่ raptor ตัวนี้น่าจะกินพืชนะคะตัวนี้มันชื่ออะไรอ่ะจำไม่ได้ตัวที่มีแผงข้างหลังน่ะจำชื่อไม่ได้ทุกคนมันชื่ออะไรแต่ที่รู้คือมันตัวใหญ่มากมันติดใบไม้ทุกคนมันก็เลยไม่ไล่เราอุ้ยอุ้ยอุ้ยสองตัวติดกันอันนี้มีตัวกินพืชแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคาโนยังไงฮะคาโนจะไล่ผมไหมฮะอุ้ยมีนกมีนกไอ้ยนกโฉบว้ายนกโฉบนกโฉบว้ายนกโฉบนกกัดโดนนกกัดเฮ้ยทุกคนน่าสนใจนะ tame นกเนี่ยสนใจ tame นกมากเลย <laughs> สนใจ tame นกมากเลยแต่มัน tame ยังไม่ได้ในตอนเนี้ย <laughs> โอ้โหมีถ้ำให้ลงไปด้วยนะคะจริงๆเราก็ควรที่จะไปหาแบบชุดเกราะเผื่อแบบได้ป้องกันการโดนตีนิดนึงไปงั้นเราตัดไม้หมดสำหรับการเยี่ยมชมแล้วทุกคนเราต้องหาของ สำหรับการเอาชีวิตรอดว้ายตกใจหมดตัวดิมากัดทำไมมากัดทำไมแกมากัดฉันทำไมฮะฉันตกใจหมดฮึฮึกัดฉันทำไมฮึฮึฮึกัดฉันทำไมฮึโอ้ยฉันจะตายโอ้ยทุกคนมันดุเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยมันกัดพี่ตกใจหมดเลยโอเคทุกคนเราอาจจะต้อง ลงถ้ำไปขุดแร่ก่อนเนี่ยพี่อยากได้แบบชุด iron ใส่สักหน่อยโอ้โหข้างล่างยังมีไดโนเสาร์อีกนะ <laughs> ยังมีไดโนเสาร์ข้างล่างอีกอะมาโอเคฮะผมจะทำที่ขุด iron เลยละกันนะคะทุกคนเขามี iron มาให้เรา4นะคะเราทำที่ขุด iron ไปเลยเราก็ค่อยหา iron อีกทีหนึ่งขอแบบว่ามีชุด iron ให้อุ่นใจก่อนละกันเพราะว่าไดโนเสาร์ก็กัดแรงอยู่นะทุกคนตรงนี้มี iron โอเค iron ขอ iron หน่อยนะฉันจะมาทำเป็นชุดเกราะน่ะดาบไม่ต้องดาบมีแล้วน่าจะ craft เตาเผาได้หรือเปล่าไม่พอไม่พอขาดอีกนิดนึงให้เตาเผาเตาเผาได้แล้วครับนี่เตาเผา แล้วก็เผา iron ไปเลยฮะ นี่ตรงนี้มี iron อีกฮะกลับมาแล้วทุกคน เหมือนเมื่อกี้มันจะ bug กับเสียงหายไปนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา craft หมวกกันค่ะ นี่ได้หมวกละ ได้หมวกแล้วครับใส่หมวกด้วย ต่อไปก็ขาดแค่กางเกงนะคะ ทุกคน แล้วก็เก็บ iron ที่เหลือไว้ใช้สำหรับทำอย่างอื่นด้วยนะคะนิดนึงนะ เสียงน่ากลัวเชียมี iron อีกเยอะเลยนะคะ ทุกคน iron เยอะมาก แล้วก็แบบถ่านเยอะมากเลยอะโห ถ้ำนี้ถือว่าเป็นถ้ำที่โอเคเลยนะ ของเยอะดีค่ะทุกคน ของเยอะดี โอเค เรา craft กางเกงได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเต็มชุดแล้วค่ะทุกคน ชุดเต็มแล้ว แล้วเราก็จะ craft ไปนั่นด้วยค่ะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรนะ โล่ใช่ไหมเราต้องการโล่ด้วย เหมือนว่าเตาเผาเดียวมันเผาช้ามากเลยอะทุกคน มีพ่อค้ามาขายของด้วยล่ะ ไหนดูซิพ่อค้าขายอะไร อ๋อ มีแต่ของเกลือทั้งนั้นเลยอะเราต้องสำรวจไปเรื่อยๆนะทุกคนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ มันเหมือนมันจะมากัดพี่ ก็มาดิ แน่จริงก็ข้ามน้ำมาดิ กลัวอะไรอะ ข้ามน้ำมาดิฮึแล้วเราจะไปหาเนื้อดิบจากไหนเนี่ยทุกคน คือแบบว่าไม่มีแบบหมูวัวหรืออะไรเลยอะ ก็มาดิฮึเฮ้ยดูฟันมันเหลืองมากว้ายจะกัดฉันทำไม แล้วคือจะ tame ยังไงก่อน คือแบบไม่รู้วิธีการ tame อ่ะ น่าจะไม่ใช่เนื้อสุกอะทุกคนต้องเป็นเนื้อดิบอะมันถึงจะกินอะเนาะ เพราะในความเป็นจริงอะมันกินเนื้อดิบอยู่แล้วค่ะ เพราะไอ้พวกนี้มันต้องกินแบบเป็นพวกกินเนื้อใช่ไหมเฮ้ย อะไร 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 มาดิ ฉันสู้นะ ฉันสู้นะ เฮ้ย เฮ้ย มันกัดแรงมากเลยทุกคน ต้องกินแอปเปิลทองแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวตาย มา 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 มาดิ มาดิ นี่แหละ ฮ่า ตายแล้วครับ ตายปุ๊บเราก็จะได้หนังมันมาด้วยนะคะทุกคน ได้หนังนี่ dinosaur skin นะ ทำไงดีอะทุกคน เราจะทำยังไงดี อยากจับตัวนี้อะเฮ้ย มีปราสาทด้วย ฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันมาจับแก ตรงนี้คือปราสาทอะไรอะเข้าได้ไหมอะมันเข้าทางไหนก่อน <laughs> มันเข้าทางไหนก่อน มันไม่ได้เข้าทางนี้ แต่ว่าเราเป็นพวกแบบ ลัน เป็นพวกลัน มันเข้าได้หรือเปล่าก่อน พี่ว่ามันเข้าไม่ได้ว่ะทุกคน มันอาจจะแค่สร้างไว้ข้างนอกให้มันดูเหมือนแบบ ดูเหมือนมีอะไร แต่มันไม่มี <laughs> แล้วอาจจะโดนต้ม ตอนนี้คือเราโดนต้มอยู่ ชัวร์ ชัวร์ป้าบ เพราะพี่ขุดไปแล้วไม่เจออะไร อะ เนี่ย แล้วดิ อ๋อ มันมีทางเข้า มีทางเข้าอยู่ เรากลับไปที่แคมป์ของเราก่อนดีกว่านะคะ กลับไปนอนก่อน ฉันขอไปนอนพักก่อน แม่บอกให้เธอพักผ่อน โอเค ตื่นเช้ามาแล้วค่ะทุกคน พี่ว่าเดี๋ยวพี่ไปเทมไอตัวกินพืชตัวนั้นเลยดีกว่าเนาะ มันก็มีไม่กี่ตัวปะ แต่ที่เห็นมีลูกตุ้มนู่นๆจะจับตัวนั้นน่าจะเป็นตัวกินพืชเฮ้ย จระเข้จระเข้ดีนะมันติดต้นไม้น่ะมันเลยไม่เดินมาหาพี่ไม่งั้นนะพี่ตุยแน่นอนตุยเย่ไอตัวนี้น่าจะกินพืชใช่ไหมงั้นผมจะ tame น้องเลยนะเฮ้ยนี่ไงเห็นปะถ้า tame ได้ก็จะเป็นแบบนี้ น้องจ๋าเอ้ยรักแล้วค่ะรักแล้วรักแล้วก็ขึ้นดิครับใส่ saddle ยังไงอะใส่ saddle ยังไงอะ ขึ้นก่อนแล้วก็กด Tab ใส่หรือเปล่ากด E อ๋อกด E ค่ะทุกคนกด E เพื่อใส่ saddle แล้วก็เราจะสามารถบังคับทิศทางน้องได้นั่นเองใช่ไหมใช่แล้ววู้ฮู้ โอเคเราได้ไดโนเสาร์แบบเป็นเพื่อนใจของเราแล้วหนึ่งตัวเนี่ยตัวนี้น่ารักเชียร์ดูดิน่ารักมะเฮ้ยน่ารักนี่น่ารักมากเลยค่ะทุกคนน่ารักมากเลยตัวนี้ไปน้องไดโนเสาร์คู่ใจ ขอวิ่งผ่านแบบรวดเร็วเฮ้ยทุกคนขาเอ้ยสามเขาเอ้ยไม่ใช่สามเขาคอยาวคอยาวคอยาวครับผมนี่คือคอยาวหูดูดิตัวเบลอเลยจริงๆคอยาวก็น่าจะ tame อยู่นะคะทุกคนจริงๆอะน่า tame โอ้โหจระเข้ จระเข้ตัวเบลอเลยจระเข้ตัวเบลอเลยให้ดูน้องเดินดิถ้าน้องเดินน่ารักจังติ๊ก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 จระเข้ไม่กัดกันเนาะขอแค่เดินผ่านตรงนี้เองนะนิดเดียวนะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วกระโดดได้ไหมเราอะ <laughs> กระโดดไม่ได้อีก เดินติดกระโดดไม่ได้ติดอ่ะโห คือแบบว่าไม่มีที่แบบที่โล่งๆเนาะมันดูเป็นป่าแบบป่าเลยทุกคนที่ต้องไปหาวัวดิตอนเนี้ยคือแบบไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อเลยต้องการเนื้อตอนเนี้ยนี่ไงวัวตัวเล็กว้าววัวตัวเล็กของฉันน่ะเนื้อมาให้ฉันดีๆซะเพราะว่าฉันน่ะ จะเอาไปเทมฮ่าฮ่าได้มาหนึ่งค่ะทุกคนได้เนื้อมาแค่หนึ่งเองอ่ะเฮ้ยได้น้อยมากเลยอ่ะได้เนื้อมาแค่หนึ่งเองอ่ะไปเราต้องตามล่าหาน้องวัวกันต่อเว้ยเราเจอทีเร็กเป็นทีเร็กอู้แล้วตัวนั้นตัวอะไรอ่ะสีสวยมากอ่ะทุกคนแล้วก็ มีสามเขาสามเขาตัวจิตริดดูดิ <laughs> เฮ้ยไอตัวนี้มันคือตัวอะไรอ่ะเราจำชื่อไม่ได้นะบางตัวพี่ก็จำชื่อไม่ได้แต่ตัวนี้น่าจะเป็นทีเร็กแน่ๆค่ะทุกคนตัวใหญ่แล้วก็ไอตัวเล็กๆตัวนั้นก็น่าจะเป็นไอฝูงตัวเล็กๆที่พี่บอกอ่ะเออนั่นแหละ ถือว่าเป็นเกาะไดโนเสาร์ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะพี่อาจจะต้องสร้างบ้านแบบที่โล่งๆนิดนึงอะเนาะ มันจะได้แบบว่าน้องเดินแล้วมันจะได้ไม่ติดนะไปก่อนตอนเนี้ยไปก่อนตอนเนี้ยติดตอนเนี้ยติดตอนเนี้ยคือผมวิ่งวิ่งมั่วหมดแล้วนะผมจำแคมป์เก่าผมไม่ได้แล้วนะ <laughs> ผมจำแคมป์เก่าไม่ได้แล้วนะว่าอยู่ทางไหนเนี่ยเราต้องหาวัวให้ได้เยอะกว่านี้เฮ้ยนี่ไง raptor ใช่ไหม raptor นี่แหละ raptor ค่ะทุกคนมันมองอะไรมันมองอ๋อมันมองนกอยู่ข้างบนเฮ้ยตัวนี้น่าจะเป็น raptor นะทุกคนเนี่ยมีขาเล็กๆน้อยๆเนี่ยน่าจะ raptor นะคะโอ้โหมันจะกัดนกว่ะมันจะกัดนกว่ะทุกคนนกก็จะกัดมัน <laughs> เอาแล้วครับจังหวะนี้จะได้เห็นศึกหรือเปล่าแต่นกมากัดเราอะไรกันครับเนี่ยผมอยู่ข้างล่างโหเฮ้ยอย่าหันมากัดผมนะคะผมไม่เกี่ยวนะคะ สรุปหันมากัดผมเฉยอะไรเงี้ย เฮ้ยนกมันจะมากัดเราอีกแล้วหลบก่อนไปแล้วลูกไปแล้วลูกไปแล้วลูกเราต้องหลบแล้วลูกไปอ๋อแล้วตรงนี้คือแบบว่าจระเข้ชาละวันชาละวัน <laughs> มันสนใจนกอยู่เว้ยทุกคนมันสนใจนกอยู่ข้างบนคือเดี๋ยวพี่อาจจะต้องตัดไม้ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็เนี่ยจะต่อตรงนี้ไปให้มันเป็นเหมือนว่าเป็นเกาะของเราเนี่ยนะ แล้วนะไดโนเสาร์ของเราจะได้อยู่แบบดีๆนิดนึงนะทุกคนไปหนูอย่าเดินมาดัก <laughs> เดินมาดักหน้าแม่ทำไมเดี๋ยวแม่ก็ตีให้สักทีนึงอะนะเว้ยนั่นไงนั่นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ากัดลูกฉันอย่าคิดจะมากัดลูกอ้า ลูกฉันตาย ไอ้ คาโนไอ้คาโนลูกฉันตาย โอ้ยทุกคนโอเคได้ saddle กลับมาอยู่แต่ลูกตายอ่ะเราจะไปหาลูกตัวนี้จากที่ไหนอีกเนี่ยโอ้ยตัดไม้เป็นเหตุสังเกตได้โอ้ยลูกโดนโฉบเลยทุกคนเนี่ยเราต้องล้อมรั้วให้เขาอยู่ดีๆด้วยนะคะไม่งั้นแบบเนี่ยมันจะไปโดนแบบไดโนเสาร์ตัวอื่นกัดตายอ่ะไดโนเสาร์กินเนื้อเราไปหาจับไดโนเสาร์อีกสักตัวดีกว่านะคะกินพืชเราจะหาตัวกินพืชอีกสักตัวหนึ่งเพื่อขอเก็บของอย่างอื่นไว้ก่อนนะคะทุกคนเราไม่ได้ใช้ก็เก็บไปก่อนเดี๋ยวเผื่อแบบเดินสุ่มสี่สุ่มห้าตายขึ้นมาทำไง ทุกคนหาน้องตัวเดิมไม่มีอ่ะแถวเนี้ยเหมือนจะมีแค่ตัวเดียวอย่างนั้นเลยอ่ะหาไม่เจอครับทุกคนหลังจากที่พี่อ่ะไปเดินดูมาใช่ไหมมันก็มีไอตัวเนี้ยมีเยอะเห็นไหมมีอีกตัวหนึ่งนี่มีเยอะมากเลยทุกคนไอตัวสีฟ้านี่มันคือตัวอะไรอ่ะเอ้ยนี่มันหางลูกตุ้มนี่นะหางลูกตุ้มไม่เอาไม่ชอบหางตุ้มเท่าไหร่ทุกคนแต่จริงมันก็ถึกนะจริงก็อยากได้ สามเขาปะสามเขาก็น่าสนใจแล้วทุกคนเฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะใช้ตัวกิน กินพืชหรือเปล่าไปดูไปดูครับไปดูครับใช่ตัวกินพืชหรือเปล่าถ้าใช่เดี๋ยวผมจับเลยนะตัวกินพืชหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ตัวกินพืชครับทุกคนตัวกินพืชนะตัวนี้จับตัวนี้แล้วกันนะ นั่น มาเร็วมาเป็นครอบครัวเดียวกันเฮ้ยทุกคนแครอทจะหมด เฮ้ยเฮ้ยไม่นะ <laughs> น้องไม่ยอมกินนะทุกคนไม่ได้ค่ะทุกคนพี่ต้องเหลือแครอทไว้สำหรับการทำฟาร์มก่อนตัวนี้ทีเล็กก็เปล่า เฮ้ยงั้นตัวนี้ก็เป็นทีเล็กก็ดิทุกคนตัวเบลอเลยดูดิตัวใหญ่มากโอ้ไปแล้วทุกคนวันนี้เราน่าจะ tame น้องไม่ได้แล้วค่ะอาจจะต้องเป็น part หน้านะทุกคนเราต้องปลูกแครอทก่อน <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวว้าย ใครทำอะไรผมตกใจหมดโอ้โห โหทุกคนวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งกลับบ้านก่อนนี่ปลูกแครอทไปก่อนนะคะทุกคนเหลือแครอทแค่3อัน3ชิ้นสุดท้ายอ่ะน้องตัวเมื่อกี้คือแบบไม่ยอมกินเลยอ่ะอาหารเราก็จะไม่มีแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราได้เนื้อวัวมา3แล้วนะคะก็เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะคิดว่าต้องใช้เยอะมากๆทุกคนในการที่จะใช้เทมน้อง1ตัวนั่นเองนะคะบางทีแบบน้องก็ไม่ยอมกินเลย นั่นแหละบางทีน้องก็ไม่ยอมกินเลยนะคะโอเคเดี๋ยวไว้ part หน้านะคะทุกคนเราจะมาจับไดโนเสาร์ตัวไหนนะคะทุกคนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะสำหรับวันนี้ก็พี่ขวัญขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย